ไหนพี่ดูดิ
ใช่ไหมเลือกโรงพยาบาลปะ
คุณชื่อ ไก่สอง
ประกันสังคมเปิดให้บริการยื่นเอกสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์ สะดวกสำหรับสถานประกอบการลดการเดินทางมาติดต่อด้วยตัวเองสำนักงานประกันสังคมจึงได้พัฒนา ระบบเนื่องมาแล้ว ตัดเลย ตัดเลย QR code ท้ายหนังสือนี้กรณีที่นายจ้าง แจ้งการประสบอันตรายเจ็บป่วยเนื่องจากการ
อืม
จาก
เจ๊ ไม่ลดน้ำอ่ะ
ตายหมดแล้ว
ตามหมดแล้วนะไม่ลดน้ำอ่ะ
ตายหมดแล้วนะลูกเท่
อะไรอ่ะ
<coughs>
ดูท่าหมอบดิ ลงเหรอ ใส่ก็ใส่
ทหารบุกอุ้ยไหมกริบเลยเว้ย
สวยจริง
ไอ้รวยมันเป็นอะไรวะเสือหมอบเหรอ เป็นอะไรอ่ะ
น่าจะ
หน่อย
เฮ้ยขามเป็นอะไรแดงๆอ่ะ
กำลังมองเนี่ย
บอกเลยเอาหมดแล้ว
โอ้ยหมดเยอะเลยนะอีรวย เลือดปะเลือดหรือสี
เร็ว
สวัสดีจ้า ทอทหารเกรดเอมาแล้วจ้า
สภาพดีๆก็ต้องเกรด A นะจ๊ะ
นี่ใครจะเอาถูกๆก็มีใครจะเอา A ก็ทักมา อู้ ว้าว
สี
ราคาเดิมสีมันก็จะ
จะบอกว่าเอ้าทำไมมันแพง เพราะมันเป็น A
กี่บวกวะ
A 20บวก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 
โอ้โห
เยอะไป
บวกเยอะไป ฉันขับรถมาฉันก็นึกว่าหมอก
เนี่ย
เอามองแบบ ต้องใส่แมสนะรู้ป่ะเพราะว่าฝุ่นเยอะ โอ้โห มีทหารในนี่เหรอ
เนี่ย
คาโก้ สวัสดีค่ะวันนี้เปิด4-5ส่วนผ้าไหมคะ มีเยอะมาเยอะไหมเธอ เดี๋ยวดูคุณพี่ว่ามีของเยอะไหมแต่ถ้าเยอะเดี๋ยวจะเปิดให้นะจ๊ะ จริงๆก็เปิดบ่อยแล้วคุณพี่สั่งได้เลยนะ เปิดมาเข้าสู่ปีที่5แล้วนะ <laughs> ขายดีตลอดคุณพี่
คือบางอย่างอ่ะพี่สั่งได้เลยไม่ต้องรอรีวิวนะ
ใช่อันนี้มันมาใหม่ เราจะเปิดของใหม่บ้างนะคะ
ไม่งั้นไม่ได้ขายนะ
สลับกัน
น่ารัก
แล้วก็มีอะไรมาใหม่ๆอีกนะ
เทมากเลยอ่ะ กางเกงยีนป้ายนี่ไงเดี๋ยวเข้าไม่ได้เปิดเลยนะไม่รู้ว่าจะ
เออ
อืม
ขึ้นของกันวันไหน
วันเสาร์ขึ้นของเพราะว่าป้ายส้มมา
ดูดิ โอ้ย มี Uniqlo ด้วยเว้ย
อุ้ย เป็นผ้าล่มด้วยนะ
มี Uniqlo มาได้ไง
Uniqlo กัน UV เป็นรวมนะเสื้อกางเกงนะ
วิแค่สีชมพูดูหวานมาก
ใช่ ผ้าสะอาดนะลูกค้า
ใช่สะอาด
ผ้าสะอาดผ้าใหม่
มี H&M นูน้
โอ ยมีแบรนด์ด้วย
ขาจ้ำเนี่ย
อุ้ยขาจำด้วย โอ้ยตับจะแตกละร้อน
ร้อนอะไรวันนี้ขายฮูดออกตั้งเยอะ
ดู
ฮูดคือไม่ว่าจะหน้าอะไรมันก็ขายได้ไงเธอฮูดอะโอ้ย
ร้อนตรงไหน
USA Air Force
นี่ฉันยังใส่เสื้อเลยเห็นปะ
แต่สวยนะซื้อลูกค้าใช่ไหมเนี่ย
เออ
สามี
ตอนแรกเขา
ซื้อให้
เขาก็ว่าสวยนะ
อิจฉาเนาะ
สวยสวย
สามีบอกว่า
อิจฉาจังเลยอ่ะ
และเห็นแล้วก็เรียกเก็บไว้ให้เธอคนเดียวด้วยนะแต่ฉันไม่มาวะวันนั้นอะ
มา
ถ้าฉันมา เป็นของฉันแล้วถ้าฉันมา
ใครเปิดเจ๊เหรอ
ลูกค้า
เต็มตู้แล้วมั้ง
อ้าวไม่ได้สดแล้วเหรอ
ละข้างรักฉันอย่างเงี้ยแหละคะ
อ๋อไม่ได้สด
มีสามีเมื่อวานนี้
อ๋อ
เรานี่นะ
อุ้ยโปโลนะ
ป้ายหนัง โปโลป้ายหนังนะจ๊ะ
อุ้ยจะโผล่มาอย่างนี้นะ
อุ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย รุ่นเดียวกันด้วย
อุ้ยตกใจหมดเลยนะ
รุ่นเดียวกันด้วย
เนี่ยคาโก้
คาโกอุ้ย แหมอุ้ยผ้าสะอาดผ้าดีลูกค้า
เนี่ยคาโก้ค่ะ
คาโกยีไลท์ด้วยนะ
สีทหารสวยนะ
วันนี้วันอะไรแหละ
พฤหัส
พฤหัส
เปิดเดี๋ยวเพจก่อนก็ได้
อืม
อุ้ยเก๋ว่ะ
อะไรใช่เพจร้านนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้เพจปลอมก็เยอะแยะเลยลูกค้าเอ้ยระวังกันด้วย
เนี่ยคาโก้คุ้มๆจ้ะ
Forever
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใครชอบงานสะอาดจัดได้นะเนี่ย
ไซ
ผ้ายังดีอยู่เลยนะ
ส์ดีนะลูกค้า
ผ้าแบบไม่ได้บอบช้ำอะไรก็คือแบบดี
โทรศัพท์จะตุยละ
ใครงบน้อยเอาเบอร์2ได้
เบอร์2ก็มี
นี่เท่มากเลย
หวีเนี่ย เสื้อ
ค่ะโอ้
ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงคุ้มๆเลย เนี่ย
มีเสื้อมันรวมเลยนะพี่นะ
แต่รวมอย่างเงี้ยเลยเนี่ยแต่ใหม่ๆเลยนะ
ใครสนใจนะคุณพี่
ใครจะเอารีวิวจัดเลย จริงๆอยากจะเปิดอะไรรู้ปะ
อะไรหรอ
ต้นเดือน
อะไรอ่ะ
เสื้อในป้ายส้ม
เออมาเปิดดูดิ
ประมาณ20 ลูก
เออ
เยอะนะ เยอะนะ
กางเกงทำงานมีค่ะ
ไม่คือเราไม่ได้รีวิวอะไร
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นไม่มีใคร
อุ้ยติดเสือมาหน่อยนะ
แม่เสือสาวพราวเสน่ห์
สวยด้วย
มีแต่ซาตินค่ะ
ตัวนี้เท่ๆไปเลย ใหม่จริง
เดี๋ยวรอตู้ใหม่มาก่อนนะคะ งานใช้ได้นะทุกคนงานสะอาดนะ เดี๋ยวเอาเสื้อในมาเปิดก็ได้
จะได้ถ่ายรูปจะได้อะไรไว้
อุ้ย แล้วฉันรู้สึกว่าไซส์มันดีนะ ไซส์ดีผ้าดีนะลูกค้า
เอ้ย เคยคุยกับหนูหรือเปล่า
อืม
กดให้หน่อยดิ ตั้งใจเหมือนกันว่าไม่รู้จะกดทันเปล่า
แพทกินอีกแล้วเหรอ
ไม่มันลดบัตรอะแต่ไม่รู้จะกดทันเปล่า
อ๋อ กี่วันไหนอะ
วันเนี้ยคืนเนี้ย
กี่โมงอะ
ไปยังไม่รู้
เที่ยงคืน
วันนั้นเสี้ยววิยังไม่ทันเลย
อันนี้ ลดเหลือ699สตาร์บัค
บัตรสตาร์บัค 1,000 เหลือ699
ไม่รู้จะทันเปล่า
โอ้ แข่งเขานี่
ไม่เดี๋ยวทางตาย แต่ฉันนอนไวฉันนอนตั้งแต่4 ทุ่ม 4
เที่ยงคืนว่าไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วกลแล้ว
ยังไม่แน่ใจค่ะพอดีตู้เพิ่งมาไม่กี่วันนี้เอง
ไปไม่ถึงก็จริงกันนะ4 5เที่ยงคืนเอาจริง สีใหม่ดีจังเลยอะ
6,500คุณพี่ราคาเดิมเลย รีวิวส่งฟรีนะคะรีวิวส่งฟรีนะใครเอารีวิวส่งฟรีไปเลยจ้า
ฉันร้อนอะ จักรแลเปียกแล้วอะ
ใครเอารีวิวได้ทุกตัวเลย ส่งฟรี
ฝึกความอดทนเนาะ
ผ้าใหม่อ่ะลูกค้าป้ายนี้เนี่ย
คืนนี้หนาวไม่ส่างซาเลย
อ่ะวางเลย
น่ารักด้วย
ป้าย
เก๋ๆ
อุ้ย Y2K
Y2K
ใครรับแคปหน้าจอมาเลยคุณพี่รีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวจ้า